Liter Duat. And that's the way it's supposed to work.
แบบนี้นะคะท่านผู้ชมถ้ามีไฟนะคะ ก็แปลว่า เครื่องทำน้ำอุ่นแก๊สทำงานดีนะคะ อันนี้เราก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
So inside this little tube, a spider made a nest and the flame couldn't come through, so it's blocked. So you took the spider out and off you go.
โอเคค่ะ งานซ่อมค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ fix อีกแล้วนะคะ ก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ บ้านพักคนงานที่ฟาร์มดอกไม้ค่ะ เครื่องอุดตันนะคะ มาเป่ามาเคาะมาแคะมันเดี๋ยวมันก็ทำงานค่ะท่านผู้ชม พี่คัญญาคิดว่างั้นนะคะ เนี่ยก็เป็นฟาร์มดอกไม้นะ
Hey,
คะ
it's hot.
โอเค I put you umbrella now เดี๋ยวไปกางร่มให้สามีก่อนนะคะ ร้อนค่ะวันนี้สี่ห้าโมงก็ยังร้อนนะคะ ยะสามีออกกำลังทุกวันนะคะ กล้ามปูค่ะกล้ามปู
Get water.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกทุกท่านนะคะ โอ้โห พูดไวได้ตกภาษากลางอยู่เรื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่คัญญาจะจัดภาษาอีสานนะคะ ภาษานครพนม พี่ก็อยู่ที่ฟาร์มดอกไม้นะคะ วันนี้ก็มาทำงานมาควบมาดูแลควบคุมแก๊สสำหรับฟาร์มดอกไม้นะคะ เกี่ยวกับอุณหภูมิ ความร้อนความเย็นของ ท่อเนาะที่เป็นน้ำสเปรย์น้ำอะค่ะ พวกพี่ก็มาดูเกี่ยวกับแก๊สให้กับเจ้าของฟาร์มนะคะ ระหว่างทางการเดินทางนะคะ คุณสามีเอาอีกแล้ว เดี๋ยวแอบแอบแอบกระซิบก่อนนะคะ เสียเงินค่ะ อะไรรู้ไหม นี่นะคะ <laughs> ไม้สามีนะโนตี้อีกแล้วนะคะ ซื้อแต่ของค่ะ วันนี้ก็หมดไป สามพันแลนด์นะคะ ไม่ใช่ สามพัน บาทนะคะ ซื้อตลอดค่ะ แกเป็นโรคจิตนะคะ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ What is it love?
That is rigs, ready made. We don't have to do anything. We put the food on and we cast them in.
อืมใช่ he know everything <laughs> พวกเบ็ด พวกตะขอเส้นด้ายเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็พวกเหยื่อปลานะคะ พวกเหยื่อปลาต่างๆนะคะ เป็นกลิ่น เป็นรส a flavor อะไรเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า flavor เนาะ กลิ่นรสนั่นรสนี่นะคะ ก็ก็ไปหยอดใส่กับที่ขนมปังที่จะเอ่อตกปลานะคะ พี่กัญญาไม่ค่อยรู้หรอกค่ะ ก็แค่เอามาให้ดูสามีเนี่ย ผ่านร้านตกปลาไม่ได้นะคะ อันนี้ก็แอบนินทาก่อน เสียเงินตลอด เสียเงินตลอด นี่นะคะพี่ให้ดู โอ้ยเซียนตกปลาเอ้ยมาดูค่ะ ไม่รู้ซื้ออะไรนะคะ โชคดีพี่กัญญาไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะอ๋อไม่มีไม่มีลูกนะคะ แต่หลานก็มีอยู่ค่ะ ก็เลยใช้เงินบ้าบอคอแตกแบบนี้ได้นะคะ ราคาก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะท่านผู้ชม แต่ละขวดแต่ละอย่างนะคะ ไปทำงานก็ช้อปปิ้งไปด้วย โอ้ยเหลือเกินท่านผู้ชมยังไม่หมดนะคะ นี่ นี่ด้วย ไม่รู้อะไรอะล่ะเออพี่กัญญาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ พวกอุปกรณ์ตกปลาปั่นปั่นปั่นแบบนี้เนาะ อันนี้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็สองตัว สองตัวนี้ด้วยนะคะ นะคะเราเซียนตกปลาน่าจะรู้เนาะใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็แล้วก็อุปกรณ์อะไรของอันนี้อีกนะคะ ค่ะ หมดกระตังแล้วนะคะ กระตังปิวไปแล้วค่ะ มาทำงานหมดไปสามพันค่ะท่านผู้ชม โอ้ยสามีนะคะ สามีตลอดนะคะ ก็ไม่อะไรมากมายนะคะ ท่านผู้ชม ตราบใดที่เราทำงานหาเงินอยู่ แล้วก็เอ่ออะไรที่เป็นความสุขเนาะของสะสมอะไรที่ enjoy ก็ทำไปนะคะ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภรรยาสามีชอบอะไรก็ให้เขาทำไปนะคะ พี่กัญญาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ สบายสบายสามพันหมดไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันช่วงคลิปตกปลานะคะด้วยอุปกรณ์ตกปลานะคะบายค่ะ